รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
เรื่องลับมาก
No censor.
ว้าวว้าวไบโอ Whitening Cream แลดูสวยกระจ่างใส ช่วยลดเลือนริ้วรอย
สวัสดีค่ะพบกับเสรีวงษ์มณฑาในการเรื่องลับมากที่ NationTV ช่อง 22 นะคะเรื่องไม่ลับเราไม่คุยค่ะสำหรับเรื่องลับวันนี้เราจะคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของคณะราษฎรหลังจากที่มีการปฏิวัติในปี 2475 จนถึงวาระที่ในหลวงรัชกาลที่ 7 เสด็จไปที่อังกฤษแล้วก็สละราชสมบัตินะคะอะไรคือเบื้องหน้าเบื้องหลังตรงนี้เราจะคุยกับศาสตราจารย์ดร.พรสารวัฒนางกูลซึ่งท่านเป็นราชบัณฑิตของฝ่ายศิลปกรรมใช่ไหมคะ
ค่ะสำนักศิลปกรรม
ค่ะโอเคค่ะสวัสดีค่ะอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะ
อาจารย์เล่าให้ฟังหน่อยสิครับว่าหลังจากที่เขาทำการปฏิวัติกันใน 2475 ได้ข่าวว่าหลังจากนั้นคณะราษฎรเขาก็มีความขัดแย้งกันถึงขนาดที่ว่าพญาบรรณปกรณ์นิติธราซึ่งเป็นรัฐมนตรีคนแรกต้องไปตายในต่างประเทศเขาทะเลาะอะไรกันคะ
คือตั้งแต่หลังการปฏิวัติมีความขัดแย้งไม่แต่เฉพาะในคณะราษฎรนะคะ
ค่ะ
ทั้งในคณะรัฐมนตรีแล้วก็ความขัดแย้งกับพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวเอง
ค่ะ
คือมันเริ่มตั้งแต่เนื้อหาของรัฐธรรมนูญ
ค่ะ
ที่รัชกาลที่ 7 ท่านทรงเขียนไปเลยว่าชั่วคราว
ค่ะ
ซึ่งดิฉันเห็นว่าจีเนียสมากทำให้ต้องมีการร่างรัฐธรรมนูญใหม่
อ๋อเพราะฉบับที่ได้ในเดือนมิถุนายนนั้นชั่วคราว
ใช่เป็นฉบับชั่วคราว
แล้วก็ร่างใหม่แล้วมาให้วันที่ 10 ธันวา
ใช่ค่ะ
ค่ะ
วันที่ 10 ธันวาแล้วพอหลังแต่ตั้งแต่ก่อนหน้านั้นแล้วเนี่ยท่านทรงมี ความพระราชประสงค์ที่จะเสด็จยุโรปเพื่อจะไปรักษาพระเนตร
ค่ะ
แล้วก็ได้คุยกับที่ปรึกษาอังกฤษ2คนบอกว่าที่ต้องการจะไปไม่ใช่เรื่องรักษาพระเนตรอย่างเดียวท่านต้องการที่จะ อยู่ให้ห่างเพื่อที่จะอยู่ไกลจากเหตุการณ์
เพราะอะไรคะ
เพราะว่ามันมีความขัดแย้งอะไรต่างๆในรัฐบาลแล้วก็ท่านไม่เห็นด้วยกับทางคณะราษฎรใช่ไหมคะเพราะนั้นเนี่ย
ในแง่ไหนคะที่ไม่เห็นด้วย
ก็เรื่องเนื้อหารัฐธรรมนูญเนี่ยค่ะการใช้พระราชอำนาจแล้วท่านเองถูกลดทอนพระราชอำนาจลงอย่างมาก
อ๋อค่ะ
ทั้งปลด ทหารองครักษ์ทั้งยึดวังทั้งอะไรเยอะแยะมากมายแม้แต่ของ ที่สมเด็จพระนางเจ้ารำไพพรรณีท่านได้ทรงได้รับพระราชทานจากรัชกาลที่ 6 ในวันพระราชพิธีสมรสเนี่ยคณะราษฎรก็เอาไปเฉย
อย่างที่คนเขาพูดกันว่าเป็นเรื่องของการรังแก
ๆใช่ค่ะ
ใช่ไหมคะอะไรคะที่ท่านได้รับพระราชทานมาแล้วเอาคืนไป
เป็นเครื่องประดับ
เครื่องประดับ
ใช่ค่ะเป็นของขวัญในเอกสารที่ดิฉัน
ค่ะ
ดูเนี่ยเขาไม่ได้แจงออกมาละเอียดแต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเครื่องประดับ
เป็นเครื่องประดับนะคะ
เป็นของส่วนพระองค์อะค่ะ
ทีนี้เรื่องหนึ่งที่เขาคุยกันอย่างมากเลยก็คือว่าหลวงประดิษฐ์มนูธรรมกับพญามโนปกรณ์ที่ธนาเนี่ยเขาขัดแย้งกัน เรื่องอะไรคะ
คือหลังจากการปฏิวัติ 2475 นะคะ
ค่ะ
ทางคณะราษฎรเนี่ยประกาศคณะราษฎรเนี่ย กล่าวหารัชกาลที่ 7 มากมาย
ว่า
ว่าทรงเป็นกษัตริย์ที่ใช้พระราชอำนาจในทางที่ไม่ควร แต่งตั้งพวกพ้องพวกเจ้าให้เข้ามา บริหารประเทศโดยไม่มีความสามารถซึ่งความกล่าวหาทั้งหมดเนี่ยแม้แต่ทูตสหรัฐแล้วก็ทางฝ่ายต่างประเทศเนี่ยก็ยังวิจารณ์ว่ามัน unjustify
แปลว่ามันไม่มีหลักฐานยืนยัน
มันไม่จริงอะค่ะ
มันไม่จริงเลยนะคะ
<laughs> มันไม่ตรงข้อเท็จจริงและคณะราษฎรเขาก็บอกเองทีหลังว่าเขาต้องการที่จะ ให้มันเป็น พูดให้เกินเลย
เหมือนถ้าเป็นสมัยนี้ก็เรียกว่าดราม่าใช่ไหม
เป็น rhetoric ใช่เป็น rhetoric เฉยๆเพื่อจะให้บรรลุวัตถุประสงค์เพราะฉะนั้นเขาต้อง
ฮะ
ทำพิธีขอพระราชทานอภัยโทษเอาดอกไม้ธูปเทียนมา ก็เขาก็เกิด พญาทรงสุรเดชนะฮะ ก็เป็นหัวหน้าเนี่ย ไม่พอใจ ก็เลยเสนอในที่ประชุมในที่สภาว่าจะขอตัด วันหยุดวันจักรีแล้วก็วันพระราชสมภพออกไปแต่จะขอให้เป็นวันหยุด3วันสำหรับเป็นที่ระลึกวันปฏิวัติ 2475 แทน
อ๋อแปลว่าเรื่องที่เกี่ยวกับราชวงศ์จักรีจะเอาออกหมดเลย
ซึ่งพยายาม
วันสถาปนาก็ไม่เอาวันพระราชสมภพก็ไม่เอาแต่จะไปเอาวันปฏิวัติเลย
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่จะเอา3วัน23 24 25ให้เป็นวันหยุดเพราะฉะนั้นพญามโนปกรณ์นิติธาดาซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีและเป็นฝ่าย
ค่ะ
moderate เนี่ยเป็นฝ่ายยังค่อนข้างไม่ใช่หัวรุนแรงใช่
อยู่ตรงกลาง
ก็ไม่พอใจแล้วบอกคุณไม่รู้หรอกเหรอว่าราชวงศ์จักรีเนี่ยมีความสำคัญกับประเทศสยามมานานขนาดไหน
ถูกต้องค่ะ
เพราะนั้นก็สองคนนี้ก็เกิดการปะทะกันบอกว่าทำไมทำอะไรที่เสียสติเพราะนั้น พญาทรงสุรเดชบอกว่าสามารถข้าพเจ้าสามารถทำอะไรที่เสียสติได้มากกว่านี้
โอ้โหพูดขนาดนั้นเลยเหรอคะ
พูดขนาดนั้นค่ะ
และความพยายามที่จะยกเลิกวันหยุดที่เกี่ยวกับราชวงศ์จักรีและไปให้ความสำคัญกับวันหยุดในเรื่องของการปฏิวัติของคณะราษฎรสำเร็จไหมคะ
ตกลงไม่สำเร็จ
เพราะอะไรคะ
เพราะว่าสภาพญามโนปกรณ์ไม่ยอมเพราะนั้นสองคนนี้ก็ทะเลาะกันในที่ประชุมสภาอยู่เสมอ
อืม ค่ะ
เป็นที่รู้กันทีนี้อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นความขัดแย้งใหญ่ก็คือเค้าโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์มนูธรรม
ซึ่งเวลาเราอ่านเป็นประวัติศาสตร์บอก มันเป็นเหมือนแนวทางคอมมิวนิสต์อะไรอย่างเงี้ยจริงไหมคะ
จริงค่ะ
อ๋อ
เพราะว่า รัชกาลที่ 7 ทรงมีพระราชวินิจฉัยนะคะว่า ถ้าเปลี่ยนเนื้อหาเนี่ยเหมือนของรัสเซียเด๊ะเลยถ้าเปลี่ยนรัสเซียเป็นสยามก็คืออันนั้นแล้วก็
อืม เนื้อเดียวกัน
ใช่เนื้อเดียวกันแล้วท่านยังบอกอีกว่า ไม่ทราบว่าสตาลินเอาอย่างหลวงประดิษฐ์หรือหลวงประดิษฐ์เอาอย่างสตาลิน
อ๋อ
ท่านค่ะ
มีกระแสแบบนี้เลย
มีกระแสแบบนั้นทีนี้ทางรัฐบาลเนี่ยพยามโนปกรณ์เนี่ยก็ได้พิมพ์พระราชวินิจฉัยนี้ออกมาเพราะฉะนั้นไอ้ข้อนี้มันทำให้เป็นที่รู้กันแล้วก็เกิดความขัดแย้งในสภา ตอนปลายเดือนมีนาคมนะคะ จะมีกลุ่มหัวรุนแรงที่สนับสนุนหลวงประดิษฐ์ ถือปืนเอาอาวุธปืนเข้ามาในสภาเพราะนั้นต้องเอาทหารคุมสภาค่ะ
ฮะ นั่นก็เหมือนจะเป็นการปฏิวัติอีกรอบหนึ่งเลยนะ
ค่ะมันรุนแรงขนาดนั้นวันที่1 เมษาปิดประชุมก่อนแล้วก็ตอบวันต่อมาปิดสภาวันที่
ค่ะ
2แล้วก็ตราพระราชบัญญัติคอมมิวนิสต์
ค่ะ
ซึ่งเค้าโครงเศรษฐกิจอันนี้เนี่ยแม้แต่ฝ่ายต่างประเทศก็ทูตดัตช์ก็ยังบอกว่า พญาหลวงประดิษฐ์ไม่ใช่คอมมิวนิสต์แต่เป็นคนที่หัวรุนแรงแล้วก็คิดว่าสิ่งที่ตัวเองไปเรียนมาจากเมืองนอกนะสามารถนำมาใช้กับสยามได้
ค่ะ
ทั้งเนื้อหาได้เป็นคอมมิวนิสต์ทูตอเมริกันก็ยังบอกว่านี่เป็นความพยายามครั้งแรกของคนในรัฐบาลที่จะเอาคอมมิวนิสต์เข้ามาใช้กับสยาม
แล้วเขารุนแรงขนาดนั้นเนี่ยเขาต้องการอะไรทำไมถึงต้องรุนแรงขนาดนั้น
เขาต้องการจะเปลี่ยนระบบ ระบอบเศรษฐกิจในประเทศจริงๆตามอย่างที่ท่านแต่เผอิญไม่สำเร็จ
ค่ะ อาจารย์คะขอรายละเอียดนิดนึงเพราะว่าพวกเราเรียนประวัติศาสตร์กันมาก็ได้ยินว่า เค้าโครงเศรษฐกิจของหลวงประดิษฐ์เนี่ยเป็นเค้าโครงเหมือนคอมมิวนิสต์มันคือยังไงครับที่เป็นแกนสำคัญนะคะ
แกนสำคัญของคอมมิวนิสต์ก็คือต้องการจะ ไม่ให้มีการแบ่งชนชั้น
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเศรษฐกิจก็ทุกอย่างเป็นของรัฐอย่างที่เราทราบ
ค่ะ
นะคะอันนี้เนื้อหาเนี่ยก็เหมือนของรัสเซียเดะเลยเพราะฉะนั้นเนี่ย มันถึงได้เป็นข้อที่หลายฝ่ายไม่เห็นด้วยรวมทั้งรัชกาลที่7
ค่ะเพราะว่าจริงๆแล้วคนเรามันคงเท่ากันไม่ได้นะคะ ทุนทางสังคมก็ไม่เท่ากันความสามารถก็ไม่เท่ากันนะคะเอาละค่ะเดี๋ยวเราจะคุยกันต่อนะคะว่าในที่สุดแล้วความขัดแย้งเนี่ยพญามโนปกรณ์นิติธาดาต้องออกจากประเทศไปและในหลวงรัชกาลที่7นั้นเสด็จต่างประเทศเดี๋ยวเราคุยเรื่องนี้กันค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.
หลังจากมีการปฏิวัติในปี 2475 เราอ่านประวัติศาสตร์เราก็รู้ว่าคณะราษฎรมีความขัดแย้งกัน แล้วหลายคนก็ต้องไปตายที่ต่างประเทศนะครับพญามโนปกรณ์นิติธาดาเองนั้นก็ไปตายต่างประเทศแต่คนหนึ่งที่สำคัญและเราก็รู้ว่าต้องออกนอกประเทศไปนั้นก็คือหลวงประดิษฐ์มนูธรรมทำไมต้องออกไปคะ
สาเหตุเนื่องจากเรื่องเค้าโครงเศรษฐกิจ
ค่ะ
ก็หลังจากนั้นเมื่อมีการตราพระราชบัญญัติ เรื่องคอมมิวนิสต์ว่าด้วยคอมมิวนิสต์แล้วก็มีการปลดรัฐมนตรีที่คิดว่าเป็นคอมมิวนิสต์ไล่ออก
ค่ะ
แล้วก็ เนรเทศหลวงประดิษฐ์มนูธรรม แต่ว่าพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับหลวงประดิษฐ์เพราะฉะนั้นได้ช่วยว่า ให้ไปลี้ภัยอยู่ที่ฝรั่งเศสให้ว่าไปเป็นเรื่องการศึกษาแล้วยังได้รับเงินสนับสนุนค่ะ
อ๋อก็แปลว่า
แต่ภายหลังเนี่ยได้กลับมาอีกทีหนึ่งค่ะ
ค่ะทีนี้ในหนังสือที่ มีคนเขาเขียนกันนะคะ ที่เขาบอกว่าเป็นหนังสือที่กล่าวหารัชกาลที่7ว่าที่จริงแล้วมันมีฝ่ายของรัชกาลที่7และผู้พ้องพยายามที่จะกลับคืนสู่สมบูรณาญาสิทธิราชซึ่งหลายคนบอกว่านี่คือข้อกล่าวหาที่รุนแรงอาจารย์มองเรื่องนี้ไงคะ
ไม่จริงเลยค่ะเพราะว่ารัชกาลที่
ค่ะ
7 ท่านมีพระประสงค์ที่จะพระราชทานรัฐธรรมนูญตั้งแต่แรก แล้วก็ท่านได้ดำเนินการมาตั้งแต่ท่านขึ้นครองราชสมบัตินะคะท่านได้คุยกับทูตเยอรมันว่า สนใจ รัฐธรรมนูญของเยอรมันสมัยพระเจ้าไคเซอร์เพราะพระเจ้าไคเซอร์เป็นระบอบกษัตริย์เหมือนกันแล้วท่านอยากจะเอาวันนั้นมาเป็นแบบ แล้วก็ท่านก็ได้เตรียมการให้จัดตั้งมีการสหกรณ์ มีสุขาภิบาลซึ่งเท่ากับเป็นการกระจายอำนาจสู่ท้องถิ่น
เพราะฉะนั้นเป็นพระราชดำริที่เกิดขึ้นก่อนที่จะมีการปฏิวัติ
ใช่ค่ะแล้วท่านก็ตั้งองคมนตรีให้มีที่ปรึกษาแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยพวกคณะราษฎรก็กล่าวหาท่านว่ารัชกาลที่
ค่ะ
7 อ่อนแอไม่ใช้พระราชอำนาจในการปกครองประเทศแต่แล้วก็บอกด้วยว่าท่านเป็นกษัตริย์ในระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชที่เอาแต่อำนาจมันค้านกันเองอะค่ะ
คือค้านกันเอง
ใช่
ทีนี้การที่ท่านเสด็จไปต่างประเทศเนี่ยมันเป็นคุณแก่สยามอะไรยังไงบ้างไหมคะ
เป็นคุณอย่างมากเพราะว่า เป็นเรื่องที่ทำให้ประเทศสยามหลังเปลี่ยนแปลงการปกครอง ได้รับการยอมรับในเวทีโลกแล้วโดยเฉพาะในยุโรปไม่ใช่แต่เฉพาะในยุโรปนะคะในอเมริกาด้วยเพราะว่าประธานาธิบดี ตอนนั้นเนี่ยของสหรัฐตอนนั้นเนี่ยได้เชิญท่านเสด็จ ไปที่ White House ด้วยให้ไปพักเนื่องจากว่ารู้จักกันมาก่อนนะคะ
ค่ะ
โรสเวลล์นะคะแต่ว่าในที่สุดไม่ได้เสด็จเพราะว่ารักษาพระเนตรที่อังกฤษซะก่อน
ค่ะ
แล้วนอกจากนั้นท่านยังได้ดำเนินรอยตามรัชกาลที่ 5 พระราชบิดาคือไปดูกิจการต่างๆโดยเฉพาะกิจการเกี่ยวกับเรื่องการเมืองการปกครองเพราะขณะนั้นเนี่ยมีระบอบการเมืองการปกครองที่ใหม่ในโลกสองระบอบก็คือคอมมิวนิสต์สังคมนิยม แล้วก็ฟาสซิสต์ แต่ฟาสซิสต์คอมมิวนิสต์ไม่ต้องพูดเพราะประเทศไทยปฏิเสธคอมมิวนิสต์มาตั้งแต่ต้น
ค่ะ
เพราะนั้นเนี่ยท่านมีทรงพระวิริยะอุตสาหะอย่างมากที่จะไปดูกิจการของฟาสซิสต์ทั้งในที่อิตาลีและประเทศเยอรมนี
เพราะจริงๆแล้วฟาสซิสต์เนี่ยฐานเขาอยู่ที่อิตาลีเลยนะคะ
ค่ะแต่ว่าจริงๆแล้วถ้าจะให้ดังมากกว่าก็คือที่เยอรมัน
แล้ว ก็คือฮิตเลอร์ที่เยอรมันเมื่อพระองค์ก็ทรงศึกษาทั้งสองอย่างทั้งคอมมิวนิสต์และทั้งฟาสซิสต์นะคะ
และทรงไปทรงงานในศึกษาระบบรัฐสภาที่อังกฤษค่ะท่าน
อ๋อ
ทรงไปดู การประชุมรัฐสภาและเป็นกษัตริย์ต่างประเทศพระองค์แรกที่ไปเสวยพระกยาหารกลางวันที่ในรัฐสภา
เพราะฉะนั้นการเสด็จของพระองค์นั้นก็คือทำให้รัฐบาลสยามเป็นที่ยอมรับ แล้วพระองค์ก็ได้ศึกษาระบอบอะไรต่างๆนานา
ค่ะเพราะว่าเพื่อจะดูให้แน่ชัดด้วยพระเนตรสายพระเนตรเองว่าระบอบไหนที่เหมาะกับบ้านเราเพราะฉะนั้นความจริงแล้วท่านไม่ได้มีดิฉันมีความเห็นว่าท่านไม่ได้ตั้งพระทัยที่จะสละสมบัติเลย
ค่ะ
การที่สละราชสมบัติเนี่ยเป็นเพราะว่าไม่เห็นด้วยกับทางคณะราษฎร
ค่ะ
แล้วกับรัฐธรรมนูญเพราะว่าตอนนั้นคณะราษฎรได้ออกประกาศนะฮะว่าต้องการจะอยู่ในอำนาจต่อไปอีก10 ปีอย่างน้อยแล้วก็
ค่ะ
มีความขัดแย้งเรื่อง ข้อตกลงเรื่องเกี่ยวกับมรดกพระราชมรดกซึ่งรัชกาลที่7มีพระราชวินิจฉัยว่าเป็นการยากมากที่จะมาตัดสินว่าส่วนไหนทรัพย์สินส่วนไหนเป็นของราชวงศ์มาแต่เดิมเพราะตอนนั้นมันเพิ่งเปลี่ยนแปลงการปกครองนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
หรือว่าอันไหนเป็นของพระมหากษัตริย์โดยแท้หรือว่าอะไรยังไงเนี่ยมันยากมากแล้วก็อีกเรื่องหนึ่งที่เป็นเรื่องรุนแรงแล้วก็ปรากฏในหนังสือพิมพ์ฮังการีด้วยเนี่ย คือท่านไม่สามารถที่จะวีโต้หรือคัดค้านการตัดสินประหารชีวิต โดยเฉพาะกรณีนักโทษการเมืองได้ในเมื่อพระมหากษัตริย์ไม่มีพระราชอำนาจอย่างนั้นได้เนี่ยเพราะขณะนั้นเนี่ยเกิดเหตุการณ์อย่างนี้เยอะมากเลยที่จับคนแล้วก็มีประหารชีวิต
ค่ะ เอาละค่ะพระองค์ไม่ได้มีพระราชประสงค์ตั้งแต่แรกในการจะสละราชสมบัติ แต่สุดท้ายการสละราชสมบัติก็เกิดขึ้นเดี๋ยวเราคุยกันต่อค่ะว่าในที่สุดแล้วทำไมจึง ตัดสินพระทัยในการจะสละราชสมบัติค่ะ
เรื่องลับมาก
No censor.
ในที่สุดแล้วรัชกาลที่ 7 ก็ทรงสละราชสมบัตินะคะแต่เราจะมาดูกันว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์ที่ทำให้พระองค์ตัดสินพระทัยนั้นคืออะไรโดยเฉพาะอย่างยิ่งเรื่องที่เมื่อกี้อาจารย์พูดถึงเรื่องว่าคณะราษฎรเขาจะอยู่10 ปีแปลว่าอะไรคะตอนนี้เราเลือกตั้งทุก4 ปีนะคะ ตอนนั้นก็จะอยู่10 ปีแปลว่าก็จะอยู่กันในลักษณะไหนคะ
เขาก็จะเป็นพรรคการเมืองสมัยนั้นไม่ได้เรียกพรรคนะคะเรียกสมาคมการเมืองคือตั้งแต่หลังปฏิวัติ2475แล้วค่ะ เขาห้ามไม่ให้มีสมาคมการเมืองอื่นนอกจากสมาคมของคณะราษฎร
ก็แปลว่าไม่มีพรรคการเมืองอื่น
ใช่ค่ะตั้งแต่แรกแล้วค่ะตั้งแต่หลังปฏิวัติ2475อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยมีใครรู้เท่าไหร่
เราไม่รู้เลยค่ะเรานึกว่า
ดิฉัน
พอเป็นประชาธิปไตยต้องมีการเลือกตั้ง
ใช่ดิฉันอ่านแล้ว ได้เห็นข้อมูลแล้วก็รู้สึก ตกใจเหมือนกัน
ค่ะ
เพราะนั้นเขาต้องการอยู่ในอำนาจต่อแล้วก็ตอนที่ท่านจะมีพระราชดำริที่จะสละราชสมบัติจริงๆเนี่ย ก็ เขาต้องการจะอยู่ต่อไปอีก10 ปีเพราะเขาต้องการอยู่ในอำนาจต่อ
ค่ะ
จากการรัฐประหารวันที่ 20 มิถุนายน 2476 ทำให้หลวงพิบูล ขึ้นมามีอำนาจอยู่ในการเมืองไทยตั้งแต่นั้นจนกระทั่งถึงสมัยรัชกาลที่ 9 จนกระทั่งมีการรัฐประหารของจอมพลสฤษดิ์ธนรัตน์
คือถ้าไม่มีจอมพลสฤษดิ์เนี่ยก็แปลว่าหลวงพิบูลยังจะคงมีอำนาจต่อมาเรื่อยๆซึ่งตรงนี้เนี่ยในที่สุดแล้วพระองค์ก็ตัดสินพระทัยในการจะสละนะคะถ้าใช่อาจารย์
อาจจะเป็นอย่างนั้นค่ะ
บอกเป็นข้อๆให้ชาวบ้านได้เข้าใจอย่างชัดเจนเนี่ยอาจารย์คิดว่ามีเรื่องอะไรบ้าง โอเคเรื่องเขาจะอยู่10 ปีนี้มีส่วนเกี่ยวข้องไหมคะ
มีค่ะ ก็รัฐธรรมนูญที่ไม่เป็นประชาธิปไตย
รัฐธรรมนูญไม่เป็นประชาธิปไตยหนึ่งข้อ
อยู่ 10 ปี แล้วก็ ท่านไม่เป็นประชาธิปไตยในแง่ที่ว่าประชาชนเนี่ยอาจจะถูกจับตัวขึ้นศาล
ค่ะ
แล้วก็หรือไม่ได้ขึ้นศาลให้กรรมการพิจารณา
กรรมการอะไรคะอาจารย์
กรรมการที่เขาตั้งขึ้นเองของคณะราษฎรค่ะ
อ๋อเหรอไม่ต้องแปลว่าไม่ต้องไม่เข้าศาลเลยเหรอคะ
ใน ค่ะไม่ขึ้นศาล
อ๋อ
ไม่ขึ้นศาล กรณีที่รัชกาลที่ 7 ถูกฟ้องหลังจากที่ท่านเสด็จประพาสยุโรปแล้วเนี่ย ก็ไม่ได้มีการตัดสิน อย่างยุติธรรม
ท่านถูกฟ้องเรื่องอะไรคะ
ท่านถูกฟ้องหาว่านำเงินของประเทศไปใช้ในการเสด็จยุโรป
อ๋อ
ทั้งที่ขณะนั้นเนี่ยท่านไปในนาม รัฐบาลของสยามและรัฐบาลก็เป็นผู้สนับสนุนแล้วจริงๆเงินทั้งหลายที่ท่านใช้เนี่ยตามที่ที่ฉันอ่านเนี่ยนะคะ เป็นเงินจากพระคลังข้างที่ส่วนหนึ่งและเป็นเงินที่อยู่ในยุโรป
ค่ะ
ส่วนหนึ่งเพราะฉะนั้นเนี่ยมันไม่ได้เกี่ยวเลยว่าท่านเอาเงินที่เป็นของราษฎรมาใช้แล้วจริงๆท่านไป โดยในนามของรัฐบาลเป็นทางการ
ถ้าการฟ้องท่านอะไรเงี้ยจะเรียกว่าเป็นการรังแกพระองค์ท่านจะได้ไหมคะ
รังแกมากเพราะว่าไม่ยอมให้ท่านตั้งใครที่จะตอนนั้นท่านอยู่อังกฤษแล้ว
ค่ะ
จะ ท่านไม่สามารถจะติดต่อป้องกันตัวเองได้ ก็ เดินทางมาที่อินเดีย แล้วก็มาตั้งฝรั่งเพราะคนไทยไม่มีใครยอมที่จะช่วยเหลือที่จะเป็นทนายกลัวตอนอยู่อังกฤษก็ไม่มีใครช่วยท่านเลยเพราะกลัว
ก็กลัวแหละนะ ค่ะ
มาที่อินเดียก็พยายามให้ทนาย ที่เป็นฝรั่งเนี่ยในที่สุดก็แพ้แล้วก็คนที่
ท่านแพ้เหรอคะ
ค่ะท่านแพ้
อ๋อ
คนที่ สั่งการให้ฟ้องเนี่ยก็คือ หลวงประดิษฐ์มนูธรรม
แล้วท่านแพ้ท่านต้องเสียอะไรบ้างคะ
อันนี้รายละเอียดไม่ปรากฏแน่ชัด
อ๋อแต่พระองค์แพ้เรื่อง
ค่ะแต่ตอนที่จะเสด็จยุโรปเนี่ยนะ
ฮะ ค่ะ
มีข้อมูลจากต่างประเทศที่ทูตทั้งหลายเนี่ยเขาทูตเยอรมันก็บันทึกไว้ ว่า ท่าน อันนี้เป็นข้อมูลที่ไม่ค่อยมีใครรู้ท่านถูกรัฐบาลของคณะราษฎรบอกว่าท่านจะต้องจ่ายเงินที่เสียหายไปในกรณีบวรเดชแล้วก็การที่ท่านจะเสด็จต่างประเทศครั้งนี้ต้องไม่กลับมาอีก
อ๋อเหรอคะ
ที่อันนี้ที่ทูตเยอรมันเขาบันทึกไว้แล้วรายงานไปที่เบอร์ลิน
ค่ะ ค่ะ
เท็จจริงยังไงต้องดูอีกที
เพราะฉะนั้นที่ท่านแพ้ก็แปลว่าท่านแพ้ข้อกล่าวหาของคณะราษฎรที่ว่าทรงใช้เงินของประเทศสยามในการเสด็จยุโรป
ใช่ค่ะ
โอ้โหอันนี้คือรังแกกันชัดๆเลยนะคะในที่สุดพระองค์ก็เลยตัดสินพระทัยในการสละราชสมบัตินะคะมีกระแสพระราชดำรัสอะไรไหมคะตอนที่สละ
ค่ะ มีพระราชประสงค์ที่จะสละราชอำนาจให้กับประชาชนแต่ไม่มีพระราชประสงค์ที่จะสละพระราชอำนาจให้กับกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง
แสดงว่าณเวลานั้นเนี่ยพระองค์ทรงเห็นแล้วว่ามันมีกลุ่มคนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งพยายามจะใช้อำนาจมันไม่ถึงประชาชนอย่างแท้จริงจึงได้มีกระแสพระราชดำรัสอย่างนั้นเกิดขึ้นนะคะ ในการที่ท่านทรงสละราชสมบัติเนี่ยนะคะ ท่านทรงสูญเสียอะไรไปบ้างคะ ที่ควรจะเป็นของท่าน
สูญเสียตั้งแต่หลังปฏิวัติ 2475 คือพระราชวังสุโขทัยถูกยึดพระราชวังไกลกังวลถูกยึด
ค่ะ
ของส่วนพระองค์ของพระเจ้ารำไพธรณีถูกยึดไปเฉยๆ
ค่ะ
แล้วก็ที่ดินต่างๆที่ตอนนี้เป็นสนามม้า ที่พระราชตรีนามัย นู่นก็ถูกยึดไปนะคะ ก็ เยอะแยะมากมายแล้วก็พระราชวังทุกวังของพระราชโอรสของรัชกาลที่5บ้านพิษณุโลกเอ่ยอะไรเอ่ยเขายึดไปหมด
ค่ะ
แล้วพญาพหลพลพยุหเสนาเนี่ยอยู่ที่อาศัยอยู่ที่นั่นจนกระทั่งสิ้นชีวิตแม้ไม่ได้เป็นรัฐมนตรีแล้ว
อ๋อเหรอคะ
แม้ไม่ได้เป็นนายกแล้วค่ะ
ก็แปลว่าจริงๆแล้วเนี่ยสมบัติ ต่างๆที่เป็นของเจ้าเนี่ยคณะราษฎรก็ยึดครองกันเป็นแล้วก็
ค่ะ
มีการโอนทรัพย์สินเป็นส่วนตัวบ้างไหมคะ
อันนี้ไม่ทราบละเอียดค่ะแต่ว่ากรณีหลวงที่ขอพระราชทานอภัยโทษ
ค่ะ อ๋อตระกูลนิรันดร
ค่ะค่ะอันนั้นน่ะก็ได้สารภาพออกมาตรงๆว่าได้กระทำการที่ไม่สมควรเอาที่ดินส่วนพระองค์มาขายกันถูกๆมาแบ่งกันหรือว่าอย่างอื่นซึ่งอาจจะมีรายละเอียดมากกว่านั้น
ค่ะ ซึ่งถ้าจะพูดกันไปแล้วมันก็คือเหมือนกับการรังแกนะครับเพราะว่าสมบัติหลายๆอย่างนั้นก็คือเป็นสมบัติตกทอดในฐานะที่เป็นพระราชมรดก แต่สุดท้ายก็ยึดเอาไปได้คืนบ้างไหมครับ
ก็ขณะนี้ในรัชกาลที่ 10 รัชกาลปัจจุบัน
ค่ะ ค่ะ
หลายอย่างที่ ได้รับการเอานำกลับมา
ค่ะแต่พระองค์ก็พระราชทานคืนกลับมาให้กับประชาชน
ค่ะ ใช่ค่ะ
หลายอย่างเลยนะคะ
ใช่ค่ะ
เอาละค่ะคำถามสุดท้ายนะคะ ตกลง ถ้าจากที่อาจารย์ค้นคว้ามาเนี่ย คณะราษฎรเขาคือประชาธิปไตยหรือเผด็จการครับ
ดิฉันมีความเห็นว่าคณะราษฎรคือกลุ่มคนที่ต้องการอำนาจ
ค่ะ
แล้วก็ ขึ้นมา เพราะนั้นการกระทำหรือการปกครองของเขา ไม่ได้เป็นประชาธิปไตยอย่างที่ควรจะเป็น
ค่ะ
ดิฉันได้เผอิญไปเจอข้อมูลนะคะของส.เศรษฐบุตรตอนที่ยังไม่ได้เข้าคุกเนี่ย คณะราษฎรชวนให้เข้าร่วมแล้วส.เศรษฐบุตรบอกโอ๊ยไม่เอาเพราะว่า ท่านกำลังพระราชทานรัฐธรรมนูญอยู่แล้ว
อืม
แต่ว่าฝ่ายคณะราษฎรเนี่ยบอกว่าสีเสือเนี่ยบอกว่านั่นแหละยิ่งรู้ว่าท่านกำลังพระราชทานเรายิ่งต้องรีบปฏิวัติ
อื
ดิฉันมีความเห็นว่าเขาต้องการจะให้บันทึกลงไปในประวัติศาสตร์ว่า
ม
ผลงานทั้งหมดเป็นของประชาชนของกลุ่ม
ไม่ใช่ของในหลวง
ไม่ใช่ของในหลวง
เอาละค่ะไม่ต้องการให้การพระราชทานรัฐธรรมนูญที่ทำให้เป็นประชาธิปไตย เป็นผลงานของพระมหากษัตริย์แต่ใช้เป็นผลงานของคณะราษฎรแต่จริงๆแล้วเมื่อเราติดตามประวัติศาสตร์เราก็เห็นว่าความขัดแย้งนั้นเกิดจากการแสวงอำนาจของพวกเขาจนกระทั่งในที่สุดแล้วหลายคนก็ต้องออกนอกประเทศแล้วก็ตายต่างประเทศนะครับวันนี้ขอบคุณอาจารย์มากเลยค่ะ เดี๋ยวเราพบกันในช่วงเรื่องดีมากค่ะ